ใกล้แล้วค่ะพี่น้องใกล้แล้วใกล้สิคลอดแล้ว สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแหววพาพี่น้องมาจอบเบิง งัวสิออกลูก คาดว่าจักสิออกหรือบ่ออกมื้อนี้ซ่อมเบิงค่ะพี่น้อง แต่ว่า เกกะลั่นแล้วบกแล้ว ท้ายสะโพกบกแล้ว นมกับไข่ ยายแหววก็เลยมาเฝ้างัวมื้อนี้ เฝ้างัวออกลูกค่ะ เดี๋ยวนี้ก็กำลังสิห้นห้วย เจ็บท้อง ทุรนทุรายเจ็บท้อง กระบนกระไหวถ้าเป็นคนก็ เป็นปากเป็นก็สิแม่น เจ็บท้องล่ะพี่น้องเอ้ย การสังเกตงัวเฮาสิออกลูก เฮาก็สังเกตได้ง่ายๆก่อนมันสิออกมันก็สิมีน้ำใสๆออกมาจากช่องคลอดมัน คันนั้นน้ำใสออกมาแล้วก็บ่โดนค่ะ อย่าลุกอย่าลุกอย่าลุกล่ะอย่าลุก อย่าลุกอย่าลุกลูกอย่าลุกอืดอืด ย่านกล้องหรือใดวุ อย่าไปไกลแล้วมันสิหนหวยได้เจ้าเด้ ปล่อยมันไปสิก่อน
พี่ พี่เร็วพี่พี่ มา
แม่แดงยังครึ่งเอาลานอนลงก่อนลูกนอนลงสิก่อนเร็วนอนลงก่อนเร็ว
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว มา
ไปเอาสิก่อนมันสิตกลงไปมันสิตกลงไปเนี่ยเทียบ ห้ามเอาแล้วมันสิตกลงนั่น โอ้โอ้อืมอืม อืม คลอดแล้วค่ะลูกยักษ์แดง พ่อยักษ์แดง แม่กับลูกกระทบ พันลูกกระทบผู้แม่น คลอดแล้วหมานหมานหมาน ได้ลูกชาย
ใช่
ลูกชายสมาชิกลูกชายค่ะพี่น้อง โอ้ยแดงคือพอ บ่คักคือเสีย เอาเสียไม่ยี่แววละเสร็จ โอ้ยเดี๋ยวบางแน่นี่นะก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มีมีดบ่ มีดปาดมีด
มีดไปอยู่ตาพุ่นแล้ว ว้าย ก็น่าอ้าปากขึ้นกัน อ้าปากขึ้น จกสลีดออกกันนะ อ้าปากขึ้นดู จกสลีดออกกันนะ เฮ้ย แต่คนเขียวนะ
นี่แหละ
เอาเลียซอยกันทำความสะอาดซอยกันทั้งคนทั้งหัว เออหมูแดง มาทำไส้ มาทำไส้เอ้ยทำไส้ ทำไส้ โอ้ยมีแววว่าสิได้ลูกหลานผู้ชายก็ได้อีหลีแต่นะ คนก็สิออกมาเป็นผู้ชายที่ได้บุ หลานชายหลานชาย มาทำไส้เอ้ยมาทำไส้ คนเขียวคนเขียว คนเขียว หอมแก้ม พี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันออกพรรษา มีแววได้สมาชิกในคอกอีกตัวหนึ่ง เป็นวันดีเป็นวันเลิกมงคลที่ดีค่ะวันออกพรรษา ได้สมาชิกในคอกอีกหนึ่งตัว เป็นวัวสีแดง ตัวผู้ค่ะตัวผู้ เพศผู้ ตัวผู้ บักลากะมาคือจังมาออกมือดีแท้มือนี่ฮะ เลิกงามบ้านดีแท้ ตั้งซื้อให้บ้างเลยสั้นพรรษาบ่ พรรษาบ่ บ่ละ คือมาทำไส้ มาทำไส้ มาพรรษา แม่กะฮู้ฮู้ บ่ซน บ่หวงลูกเด้พี่น้อง เราฮู้คือมาตลอดแล้วงัวแม่นี่ ออกลูกได้ก็ฮู้ลูกนั่นอันงัวบางตัวนี่ไปใกล้บ่ได้เด้คันเพิ่นคลอดลูกออกลูก อันแม่นแท้เจ้าของก็เข้าได้เข้าใกล้บ่ได้ มันฮ้าย มันดุ งัวบางตัวแต่ว่าสำหรับงัวตัวนี้ ฮู้ จักความคันเป็นคนก็รู้จักความบอกง่าย สิบ่ดุสิบ่ร้ายกับเจ้าของ ตกออกมาจากท้องแม่บ่ทันได้พอชั่วโมงเงยคอปะงองปะแงงได้โอ้ยสิว่างัวเนาะพี่น้อง คนคือว่าเป็นจังซี่เนาะคือบ่ย่างได้ลุกได้เอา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  ปะเยเตียบเราสิผูกใส่บือให้งัว อันนี้คือแอลกอฮอล์ไปทาล้างแผลแต่ว่าล้างแล้วแม่เพิ่นก็สิเลียคือเก่าหั่นน่ะพี่น้อง
อย่าเพิ่งดิ้นอย่าเพิ่งดิ้น
<laughs> อย่าฟ้าวดิ้นอย่าฟ้าวอยากลุกเลยเถอะ
มามา
คักเถอะดอก <laughs> อยากดิ้นพี่น้องโอ้ยจะเป็นตะมึนคักเถอะเนาะ ฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ ฉีดใส่ปากแม่เพิ่นนี่นะมันคือเลียรวบๆดีแท้ เอาละ มันสิออกฮ้อนเกินไปเด้ เป็นตะมึนคักแท้เป็นตะมึนคักแท้เฮ้อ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 เป็นตะมึนคักแท้ ออกใส่มือออกพรรษาพอดีงัวก็ออกลูก แล้วก็มือออกพรรษาพอดี ค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชม มีแววก็ขออวยพรให้พี่น้อง ที่เข้ามารับชม งัวออกลูกคลิปนี้ ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง ร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโรคโควิด โรคภัยไข้เจ็บอย่าให้มาไก่ให้มีเงินมีทองไหลมาเทมา ให้รวยๆเฮงๆปังๆเด้อค่ะพี่น้อง